ส่วนปปช.นะครับมีมติแต่งตั้งคณะทำงานร่วมกับอัยการสูงสุดพิจารณาคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวครับ นายสรรเสริญพลเจียกนะครับเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เปิดเผยว่าที่ประชุมปปช.มีมติแต่งตั้งผู้แทนปปช. 10 คนเป็นคณะทำงานร่วมระหว่างปปช.กับอัยการสูงสุดเพื่อพิจารณาข้อกล่าวหานางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่โครงการรับจำนำข้าวโดยมีนายสรรเสริญเป็นหัวหน้าคณะทำงานของปปช.ก่อนจะประชุมคณะทำงานเพื่อพิจารณาข้อไม่สมบูรณ์และรวบรวมพยานหลักฐานให้สมบูรณ์ส่งให้กับอัยการสูงสุดฟ้องคดีต่อไปแต่หากยังไม่สามารถหาข้อยุติได้ปปช.มีอำนาจฟ้องคดีเองหรือแต่งตั้งทนายความฟ้องคดีแทนแต่ยังไม่สามารถกำหนดระยะเวลาแน่นอนได้ว่าการพิจารณาจะแล้วเสร็จเมื่อใดยืนยันจะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดเนื่องจากเป็นคดีสำคัญและอยู่ในความสนใจของประชาชน